สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับนะคะเซลโอออนจรานะคะ หรือว่าน้องหอยขมนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่นะคะปราสาทบ้านพวงนะคะ ซึ่งปราสาทบ้านพวงเนี่ยอยู่ที่อำเภอปราสาทนะคะ จังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรา มาดูรอบๆกันนะคะว่า บรรยากาศเป็นอะไรแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพี่เสน่ห์เล่าประวัติเลยว่าความเป็นมาอะไรยังไงนะคะ
ปราสาทบ้านพลวงนะครับ ก็ ที่นี่เป็นปราสาทหินโบราณนะครับ คาดว่าสร้างตั้งแต่สมัยพศหนึ่งพันหกร้อย นะครับ
พศหนึ่งพันหกร้อย
หรือเมื่อประมาณพันปีที่แล้วนะครับ
เนี่ยมีความ
เขาบอกว่าฐานตรงนี้นะทำจากหินศิลาแลงนะครับนี่
หินศิลาแรงเข้ามาจากไหนอ่ะ
หินศิลาแลงจะเป็นลักษณะหินแบบเหมือนก้อนกรวดนะครับ ที่อยู่ในถนนลูกรังบ้านเราสมัยก่อนนะครับ แต่ว่าเขาตัดมาจากภูเขาหรือว่าแหล่งหินตัดที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ
อืม อือฮึ
แล้วที่มันสำคัญมากๆคือศิลปะที่นี่คือยอดเยี่ยมแล้วก็สุดยอดมากๆครับ มีการแกะสลักลงหินนะครับ บนตัวปราสาทนะครับ
ตะไคร่น้ำขึ้นนะ
มันเก่ามากเก่าเป็นพันปีครับ คือที่นี่ก็เปิดให้ชม เอ่อ มี มีค่าเข้านะครับ เป็นค่าบำรุงสถาน
สิบ
สถานที่นะครับ หนึ่ง สิบบาท สิบบาทเนาะสิบบาทนะครับ
สิบบาท
พื้นที่โดยรอบตรงนี้ก็หน้า หน้ากว้างอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ เอ้ย ยาวประมาณ ยี่สิบ กว่าเมตรนะครับ รายละเอียดเนาะ พอดีผม ผมอ่านมาแล้วแต่จำไม่ได้นะครับ
ผิดผิดถูกถูกเนาะ
ยาวประมาณยี่สิบแปด เมตรนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ กว้างประมาณ หก เมตรนะครับ แต่ตัวปราสาทเนี่ยจะกว้างอยู่ประมาณ สี่คูณสี่ เมตรนะครับ ทำจากหินศิลาแลงที่เป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือ ปราสาทตั้งอยู่บนแบบ คือตากแดดเนาะ ก็อาจจะแบบมันก็ค่อยๆ ไม่ขาวมากแล้วนะ <chuckles>
ถ้าสมัยก่อนจะเป็นหินแบบขาวแบบ
ขาวสวยเลยเหมือนทรายสีทองอย่างเงี้ย
ขาวเลยนะคะ เหมือนเหมือนเหมือนรถเราเนาะ super white อย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่สี super white ที่แบบสีขาวเลยนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้เขาอยู่มากี่กี่ปีแล้วนะคะ
ก็ตั้งแต่พศหนึ่งพันหกร้อย ก็
พศหนึ่งพันหกร้อย
ตอนนี้ก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดการณ์ว่าน่าจะประมาณพันปีนะครับ ตรงนี้นะ
อืม
แต่ว่าปราสาทตรงนี้น่ะ เนื่องจากว่าเขาทำแบบว่า เป็นปราสาทหลังเดียวนะครับ ที่อยู่ตรงกลางเนาะ แต่ตามแผน แผนผังก็คือ คาดว่าปราสาทตรงนี้ควรจะสร้างทั้งหมดสามหลังนะครับ เพียงแต่ว่าเขากำลัง กำลังเริ่มองค์ตรงกลางก่อนเนาะ ส่วนด้านข้างซ้ายและขวา
เดี๋ยวลองขึ้นไปด้านบน
น่าจะยังไม่ได้เริ่มนะครับ แล้วก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งครับ ทำให้การ สร้างปราสาทถูกชะงักแล้วก็ยกเลิกไปนะครับ เนี่ยเป็นมิติตัวปราสาทครับ หากว่ามีหลังด้านซ้ายกับหลังด้านขวาขึ้นก็ จะสวยมากๆนะครับ จะเป็นปราสาทเป็นพระปรางสามองค์นะครับ
เราเข้าไปได้ไหมคะเนี่ย
เข้าได้ครับ ข้างในก็จะเป็นที่ประดิษฐานของศิวลึงนะครับ กับโยนีเนาะ กับแท่นโยนีนะครับ
ไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าตอนนี้เหลือแต่แท่นโยนีนะครับ ศิวลึงก็เนี่ยจะถูกเคลื่อนย้ายออกไปนะครับ ด้านหน้านี้ไฮไลท์เลยนะครับนี่ตรงนี้นะเป็นรูปพระอินทร์นะครับพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับนี่ ถ้าต้องการไหว้พระอินทร์ที่ทรงช้างเอราวัณแล้วก็ สร้างมาเป็นพันปีแล้วก็แนะนำให้มาที่ปราสาทหินบ้านพลวงได้เลยครับตรงนี้นะ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับทับหลังตรงนี้นะครับสวยมาก
ตรงนี้ก็เนี่ยฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวเขากำลังจะน่าจะรี renovate นะคะ
ใช่ใช่ ข้างบนก็ก็มีรูปแกะสลักอีก เป็นแกะสลักหน้าบันนะครับผมไม่แน่ใจว่าประมาณไหนเป็นเป็นรูปของอะไรน่าจะเป็นพระศิวะนะครับ
อืม
เป็นพระศิวะทีนี้ลายการแกะสลักคือค่อนข้างละเอียดแล้วก็สวยงามแล้วก็เป็น ประติมากรรมฉบับเดิมนะก็คือ ไม่ได้ทำขึ้นใหม่นะครับเหมือนหลายๆที่นะ
นี่นี่พี่เสน่ห์มาตรงนี้ค่ะ จะเป็นเหมือนอารมณ์แบบรูปยักษ์อะ
นี่เป็นรูปเทวดานะครับ
รูปยักษ์เลย
น่าจะ เออไหนตรงไหน
นี่ไง เนี่ยประตูฝั่งนี้
อ๋อหน้าบันด้านบนใช่ไหม
ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยด้านล่างเนี่ยรูปยักษ์ปึ๊บแต่ด้านบนเหมือนเขามีการต่อที่ผิดนิดหน่อย รูปยักษ์ที่มีตาข้างเดียว
ไหนรูปยักษ์อ๋อ
ถ้าด้านบนนี่ไงเห็นไหม
ใช่ใช่น่าจะหาชิ้นงานไม่เจอนะครับ ด้านบนน่าจะหาชิ้นงานไม่เจอก็เลยแบบ
อ๋อ มีพญานาคอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้น่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่ ซุ้มซุ้มเรือนแก้วเขาจะเป็นพญานาคเนาะซ้ายขวาแต่ที่นี่ที่ที่เราเห็นชัดก็คือเนี่ยครับลาย
นี่ไง
ลายกระหนกเนาะที่ที่ว่าเป็นลายไทยนะครับโอ้นี่
อืม
เนี่ยลายกระหนกที่ว่าเป็นลายไทยเป็นแบบนี้นะครับ ดูนะซึ่งแกะจากหินนะแต่ว่ามีความอ่อนช้อยสวยงามมากๆเป็นศิลปะชั้นครูเมื่อประมาณ
อืม
หนึ่งพัน ปีที่แล้วนะนี่
เหมือนดอกทิวลิปเลย
ดอกทิวลิปเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นหนุมานนะตรงนี้นะนี่ หนุมานแหละเนาะแล้วก็ถือกระบอง น่าจะเป็นกระบองไฟนะครับแล้วก็แกะเป็นลายกระหนกสวยงามมากครับ คือตรงนี้สวยจริงๆนะทีนี้ตรงตรงตรงเนี้ยเนี่ย ผมชอบตรงงานพวกเนี้ยเป็นงานแกะสลักหินที่ เหมือนแกะลงบนผิวพวกแบบ ผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะโอ้ดูนะ
แกะสลักเลิกแกะสลัก
ใช่แกะสลักแล้วมีมิติด้วยนะไม่ใช่ว่าแกะธรรมดานะ
แล้วไม่ไม่ใช่อะไรนะคือสวยเลยอ่ะ
สวยเลยใช่
สวยอารมณ์เหมือนใช้แม่พิมพ์แล้วสมัยนี้ก็ต้องเป็นแม่พิมพ์อ่ะ
ทุกวันนี้เป็นแม่พิมพ์หมดแล้วนะครับ
อืม แล้วเนี่ยแต่ละกลีบอ่ะเท่ากันด้วยนะ
อืมใช่แล้วก็ตรงนี้ดูนะมีรอยสิ่วเนาะรอยเครื่องมือสมัยโบราณนะครับที่เขาแกะลงหินเนาะ เราบอกว่าพยายามแกะนะแต่ว่ามันยังแกะไม่เสร็จนะครับถ้าเสร็จมันน่าจะสวยมากนะครับ แล้วแกะหินเนอะมันไม่ใช่ธรรมดาครับต้องแบบใจเย็นมากๆนะครับ แล้วปราสาทแต่ละหลังกว่าจะสร้างเสร็จเนาะน่าจะใช้เวลานานมากๆนะครับ ตรงนี้ก็มีรอยแกะรอยตัดเนาะเนี่ย แต่ด้านหลังฝั่งนี้นะทางทิศตะวันตกเขาเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ เขาบอกว่ายังสร้างไม่เสร็จเพราะว่า เหมือนที่แจ้งไปครับน่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก่อน ก็เลยทำให้ปราสาทยังอยู่ประมาณนี้ แล้วมีการขึ้นรูปไว้แล้วนะฝั่งนี้ด้านหลังนะ ตรงซุ้ม ซุ้มเรือนแก้วนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ถูกแกะลงไปนะครับ แต่ที่นี่ค่อนข้างเย็นเนาะที่เรามา
เย็นเลย
เพราะต้นไม้แบบเยอะมาก
ต้นไม้เยอะมาก
ใช่
อืม
มุมนี้ก็ถือว่ามีความสวยมากๆเหมือนกันนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ
แต่ฝั่งนี้มีรูปยักษ์ไหม
มีครับนั่นนะครับ น่าจะเป็นพระศิวะเหยียบ พระอินทร์ทรงช้างเอราวัณแล้วก็เหยียบยักษ์อีกทีหนึ่งมั้งผมไม่แน่ใจอ่ะ หรือว่าพระศิวะน่าจะเป็นพระศิวะนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพระศิวะไล่ลำหรือเปล่าเนาะตรงนี้ พระศิวะไร่รำนะครับ ตรงนี้นะ
อืม
และศิลปะงานคือสุดยอดมาก ประตูนี่เป็นประตูหลอกนะครับ ฝั่งนี้ คือปราสาทเขาจะแบบเข้าออกด้านเดียวเนาะ เขาจะมีทางเข้าออกด้านเดียวนะครับ ฝั่งทางทิศตะวันออกเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้มาดูชิ้นงานพวกนี้เนี่ย เป็นรูปเคารพนะครับนี่ เป็นฤาษีหรือเปล่าไม่รู้เนาะ เล็กๆเนี่ย เหมือนฤาษีเนาะ เนาะกำลังนั่งทำพิธีอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่เป็นชิ้นงานที่ว่าแก่เป็นหลักพันปีแล้วอ่ะ สวยจริง นี่พวกนี้จริงๆชอบมากเลย พันปีที่แล้วนะเนี่ย หนึ่งพันปีที่แล้ว แล้วยังสวยงามยังสมบูรณ์ขนาดนี้นะครับ คือหายากมากๆนะครับ คือแหล่ง แหล่ง เอ่อ ตรงนี้เป็นแหล่งที่อยู่ใกล้กับเทือกเขาพนมดงรักเนาะ คือเมื่อก่อนแถวนี้น่าจะเป็นเมือง เมืองขอมโบราณนะครับ เมื่อพันปีที่แล้ว แล้วก็ ผมว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนเหมือน เหมือน เหมือนเมืองหลวงหลักนะครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับเทือกเขาพนมดงรักเนาะ ที่อยู่ห่างจากตรงนี้ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรครับ ก็บนเขาก็จะมีปราสาทเยอะแยะมากมายครับ ไล่ตั้งแต่นู่นเลย เขาพระวิหารมาปราสาทตาเมือนธม มาปราสาทตาเมือน กลุ่มปราสาทตาเมือนต่างๆเนาะ แล้วก็ไล่ไปจนถึงพนมรุ้งนะครับ จนถึง ปราสาทหินพิมายอย่างเงี้ยนะครับ คือตรงนี้มีความเกี่ยวโยงกันหมดเลยนะครับ ตลอดแบบเมื่อพันกว่าปี พันปีที่แล้วนะครับ คือแถวนี้น่าจะยิ่งใหญ่มากๆ แล้วหมู่บ้านแถวเนี้ย ผมว่าน่าจะเป็นชุมชนโบราณที่ ที่อยู่แบบอยู่มาเป็นพันปีนะครับโอ้ มาแล้วขนลุกเนาะ
ใช่
แล้วข้างในนี้ก็จริงๆสวยนะ ลองเข้ามาดูก็ได้นะ แต่ว่า ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นเอ่อที่วางรูปเคารพนะ เป็นแท่นวางศิวลึงนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่แล้ว อยู่แต่โยนีนะครับ ตรงนี้เนาะ เป็นโยนี แล้วข้างในนี้ก็มีหินอยู่นะ ที่ว่าน่าจะ เป็นฐานเขามั้ง อยู่ในนี้นะครับ แล้วในนี้ก็นี่ฮะ ประมาณนี้เป็นหิน ตัวนี้น่าจะเป็นหิน เอ่อ เหมือนหินศิลาแลงเนาะ ข้างในเนาะ คือข้างนอกเขาแต่งไปด้วย แต่งไปด้วย เอ่อ เขาตกแต่งด้วยหิน หินอะไรนะ หิน หินทรายเนาะ สีขาว แต่ข้างในนี้เหมือนหินศิลาแลงที่เป็นฐานนะ น่าจะเป็นชนิดหินเดียวกันนะครับ จอกแดงๆนะครับ แล้วสมบูรณ์มาก แล้วอันนี้ได้รับการบูรณะนะ ก่อนหน้านี้ก็เป็นกองซากปรักหักพังที่อยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่ามีการบูรณะใหม่ประมาณ ช่วง สองพันห้าร้อย กว่าเนาะ โดยช่างเอ่อชาวชาวอเมริกันนะครับ ก็มาช่วยบูรณะให้นะครับ ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเนี่ยปราสาทสมบูรณ์แล้วก็สวยขนาดนี้นะครับ เพียงแต่ว่าน่าเสียดายตรงที่เขายังทำไม่เสร็จ เขายังทำไม่เสร็จก็เลยเห็นปราสาทหลังเดียวนะครับ ที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ว่ามีกองหินที่กองอยู่ฝั่งนู้นเนาะเต็มเลยนะเนี่ย คิดว่าเขากำลังกำลังพยายามทำนะครับ แต่ว่ายังยังทำไม่เสร็จนั่นเอง แต่การที่
แต่แต่แต่เขาตะวางรอบเลยเนาะว่าทั้งรอบบริเวณ
เออ แต่การการที่เรามาดูงานที่มันยังไม่สร้างไม่เสร็จอ่ะ มันทำให้เราเห็นว่าการก่อสร้างหรือรูปแบบการสร้างอะไรพวกนี้ มันทำยังไงบ้าง มีความ คือมันมันเห็นกระบวนการก่อสร้างของเขาอะนะครับว่า ว่ามันเริ่มจากยังไงทำอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้จริงๆยังสร้างไม่เสร็จนะ อาจจะเป็น ถ้าเป็นที่อื่นก็จะเป็นรูปเอ่อพญานาคลงมาเนาะ ซ้ายและขวาทางขึ้นลงนะครับ อันนี้คือพอดีเขายังสร้างไม่เสร็จ ก็จะมีรอยตัดหินรอยอะไรอยู่เงี้ยนะ เดี๋ยวลองอ้อมมาดูฝั่งนี้เนาะตรงร่มหน่อยเพราะตอนนี้แดดจัดเหลือเกิน ตอนนี้อยู่บ่ายสามเอ้ยสิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีแดดนี่จัดมากนะครับ เดี๋ยวพามาดูกองหินที่วางเรียงรายอยู่นะครับ ซึ่ง เป็นกองหินที่เขาขนมาเตรียมจะแกะสลักสร้างนะครับ นี่ก็จะมีหินตัดวางเรียงรายไว้นะครับ ทั่วเลยเนี่ยเต็มแล้วฮะ มีทั้งหินศิลาแลงนะครับที่เป็นก้อนยังไม่ได้ถูกตัดแบบ เจียระไนนะครับ แล้วก็มีหินที่ตัดแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปประกอบนะครับนี่ เยอะแยะเลยนะครับนี่เป็นหินโบราณที่ พันกว่าปีที่แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าหินเยอะแยะมากมายครับตรงนี้ก็มีการเจาะรูนี่นะ น่าจะเป็นการเจาะรูเพื่อใช้ในการเชื่อม ชิ้นงานแต่ละชิ้นเข้าไปเนาะสมัยก่อนผมไม่แน่ใจว่าเขามีโลหะยัง น่าจะมีเริ่มมีเหล็กแล้วนะอืมน่าจะเป็นแบบ
มีแล้วแหละ
หล่อเป็นเหล็กแล้วก็แทงเข้าไปให้มันยึดยึดประสาทยึดให้มันแข็งแรงนะครับ แต่พอมันผ่านกาลเวลาเป็นพันปีปุ๊บเหล็กพวกนี้ก็ย่อยสลายไปนะครับ ที่นี่ค่อนข้างเย็นนะครับ
อืม
แล้วก็ รอบรอบปราสาทก็จะเป็นหมู่บ้านครับ หมู่บ้านบ้านพลวงนะครับ จริงๆตรงนี้อยู่ห่างจากอำเภอปราสาท ตัวอำเภอจริงๆแค่ประมาณสองกิโลเนาะสองสามกิโลเองแล้วก็มาง่ายด้วย แล้วถ้าเป็นคนที่ชอบศิลปะนะครับ เกี่ยวกับ โบราณสถานแล้วเราเห็นกระบวนการสร้างครับ ซึ่งเป็นกระบวนการสร้างปราสาทที่ยังทำไม่เสร็จเนี่ยมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ เห็นหมดเลยเนาะ แล้วมันมันไม่ได้แพงด้วย แล้วเขาบอกว่าสระน้ำที่ล้อมรอบเป็นรูปตัวยูด้วยเนาะ รูปตัวยูหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ตรงนี้สมัยก่อนเขาน่าจะนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับ บูชาพระ ศิวะพระอินทร์อะไรเนาะเป็นศิลปะเขาบอกว่าศิลปะแบบบาปวน ศิลปะของโบราณแบบบาปวนนะครับ แต่ค่อนข้างเก่านะ พันกว่าปีที่แล้วคือเก่ามากๆนะ หลักพันปี แล้วแหล่งตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่สำคัญนะครับ จึงทำให้มีคนสร้างโบราณสถานขึ้นมาเนาะแบบนี้ ลองมาดูนะครับ อยากให้มาดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแบบด้านหลังเนาะว่ามันมันมันเป็นยังไงบ้างจากมุมนี้นะครับของปราสาท สวยเนาะสวยงามหลังเดียวแต่ก็สุดยอดนะ
ก็จังหวัดสุรินทร์อ่าเป็นปราสาทที่เยอะที่สุดในโลกแล้วหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ในสุรินทร์เหรอถามว่าเยอะที่สุดในโลกไหมก็โซนโซนภาคอีสานนะครับ
ใช่
คืออีสานได้ไล่ตั้งแต่โคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเป็นแหล่งปราสาทหินที่แบบว่าเยอะที่สุด คือเยอะมากๆครับของประเทศไทยอย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่ถ้าปราสาทหินที่สมบูรณ์เยอะสุดในโลกน่าจะเป็นฝั่งเขมรกัมพูชาฝั่งนู้นนะครับ เพื่อนบ้านของเราเนาะแต่สมัยก่อนผมว่าโซนเนี้ยเขาอาจจะแบบว่ามันมันก็คือเมืองเดียวกันนะครับ ในในอดีตในสมัยโบราณเนาะมันไม่ได้มีไทยมีอะไรพวกเนี้ยเออสมัยก่อนมันยังเป็นแบบ มันยังเป็นเอ่ออะไรนะ ขอมอะไรอย่างงี้เนาะขอมละโว้อะไรเงี้ยอะไรนะครับ
แบ่งเขตเป็นเมือง แบ่งเขตเป็นเมืองหรือเปล่าคะใช่ไหม
ประมาณนั้นเนาะ
แต่นี่พอเขาแยกมาก็แยกเป็นแบบว่าจังหวัดอะไรอย่างนี้
เออ ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยฮะสระน้ำก็ขุดขึ้นใหม่นะเป็นเป็นคลองล้อมรอบที่เป็นคลองตัวยูนี่มีการลอกใหม่นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ คณะโบราณสถานนะฮะที่ดูแลนะครับ คณะผู้เกี่ยวข้องเนาะให้เราเห็นความยิ่งใหญ่ของปราสาทหลังนี้นะครับ แม้ว่าจะยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าตรงนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆเนาะคือการจะสร้างปราสาทขึ้นมาสักหลังหนึ่งอ่ะคือเขาต้องแบบมันต้องลงทุนเยอะมากนะครับ แล้วเครื่องมือในสมัยก่อนคือคือหายากเนาะแล้วศิลปะหรือว่าฝีมือในการแกะหินพวกนี้ก็คือแบบต้องเป็นช่างชั้นสูงจริงๆนะครับ ถึงจะทำได้เนาะแต่ตอนนี้ก็ขอบคุณผู้สร้างนะครับ ที่สร้างปราสาทนี้ขึ้นมา แล้วก็ขอบคุณผู้ดูแลนะครับ ที่ดูแลให้เรา ที่ดูแลตัวปราสาทจนจนเราสามารถที่จะมาชมความงดงามศิลปะ การแกะหินนะครับ เมื่อเป็นยุคพันปีที่แล้วนะครับเนาะต้องขอบคุณจริงๆครับที่ที่ที่มีตรงนี้ไว้นะครับทำให้เรารู้ว่าเอออารยธรรมของคนแถวอำเภอปราสาทสมัยก่อนไม่ธรรมดาเนาะ
ใช่ค่ะ
อืมผมว่าเก่งมากๆอะเนาะ
เก่งมากต้นสะเดามีต้นสะเดาด้วย
แล้วก็พื้นที่โดยรอบก็ประมาณนี้ครับ
อากาศดีร่มเย็นนะคะ
เย็นเย็นก็มีการปูหญ้าปูอะไรด้วย
ใช่ใช่
และเงียบมาก <laughs> คือคือตัวผมเองตอนเด็กน้อยผมก็ไม่ไม่เคยได้มานะพอแบบพอมาทำงานนี่แหละถึงได้รู้อ๋อปราสาทปราสาทบ้านพลวงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ แต่การหาข้อมูลผ่าน Google นะครับ ก็เลยได้มา แต่มารอบนี้รอบที่สามแล้ว
อืม
ก็ดีเลยดี แล้วก็มาทีไรก็รู้สึกดีตลอดนะครับ
มีเถาวัลย์ด้วยเนาะ
มีเถาวัลย์โบราณด้วย
เถาวัลย์โบราณแบบ
เถาวัลย์โบราณ คือเรา
เถาวัลย์ก็คือเถาวัลย์
<laughs>
<laughs>
คือ คือรอบเนี้ยเขาแบบเขาอะไรนะ คือมันเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ เนาะน่าจะปลูกใหม่มั้งผมว่า
ใช่ มีกระรอกด้วยนะฝั่งนู้นน่ะ
จริงเหรอ
ใช่มีกระรอกเห็นกระรอก
นั่นแหละ ตาดีเนาะเห็นกระรอกด้วย
ใช่
ประมาณนี้แหละ พวกต้นนี้ก็ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ เพราะเราไม่รู้จัก เย็นดีครับ มีอะไรจะฝากไหมครับ คุณหอยขม ถึงปราสาท
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ
อ๋อ จบเลย
ช่อง YouTube
<chuckles>
นะคะ
ค่าตัวที่จ่ายคือจบเลย
ยังไงก็ <laughs> ก็ยังไงก็อ่าฝากติดตามนะคะช่อง
<chuckles> เออ
YouTube นะคะหรือว่าช่องเพจนะคะทุกๆช่องทางค่ะเพราะเรามีทุกๆช่องทางเลยเนาะ
ครับ อืม อืม ใช่
ยกเว้น ไอ จี นะคะ
ใช่ขายรถด้วย ขายรถด้วย
ก็ยังไงก็สำหรับอ่าพี่น้องนะคะชาวอำเภอปราสาทนะคะแล้วก็ชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะก็สามารถนะคะอยากจะสอบถามเรื่องอ่ารถเนาะอย่างนี้ก็หรือว่าอยากทดลองขับก็แจ้งได้นะคะเดี๋ยวเรานะคะบริการถึงที่เลยนะคะก็สำหรับใครนะคะที่เดินทางผ่านนะคะอำเภอปราสาทนะคะก็สามารถเข้ามาอ่าแวะชมนะคะอำเภอปราสาทโอ้อะไรนะเขา
ครับ อืม อืม ปราสาทบ้านพลวง
เออปราสาทบ้านม่วง
<chuckles> คือข้อมูลเราดูข้อมูลประมาณสิบนาที
นะคะหรือว่าปรา ปราสาท <laughs> เราสามารถนะคะมาแวะดูนะคะหรือว่าแวะชมนะคะที่นะคะปราสาทบ้านพวงได้เลยนะคะนี่นะคะก็ถือว่าบรรยากาศค่อนข้างดีดีเลยแหละดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ
<chuckles> ครับ อืม สวย ใช่ อืม ง่ายมาก <chuckles> สุดยอดครับ โอเคครับ
<laughs>
ทุกท่านลาไปก่อนนะครับ ขอให้ท่านโชคดีรวยๆ ตลอดปีและตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ